ผมจะเตะเข้าไปอย่างงี้ครับ นี่ เมื่อผมเตะเข้าไปแล้วประตูก็จะเปิดนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ Click Sensor นั่นเองนะครับ บอกได้เลยว่ารถคันนี้นะ พ่อก็เป็นทหาร ลูกชายเกิดวันพุธ เขาก็เลยใส่สีเขียวแบบนี้นะ แอร์ถูกวางฝั่งนี้ครับ แยกอิสระมาเลย ฝั่งนู้นคือโซนร้อนเทอร์โบกับเครื่องยนต์ ฝั่งนี้คือโซนเย็นคือแอร์ จุดถัดไปเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของตัวสเกิร์ตหน้า หรือเขาเรียกชุดแต่ง Victor นะ แม็กตัวนี้เป็นแม็กขนาด ยี่สิบ ตัวนี้ให้ยางในส่วนของ Oversize นะครับ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบสาม สาม คือตรงนี้นะครับ สิบสองจุดห้า คือหน้าสัมผัสพื้นถนน เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับ ไฟท้ายแบบ signature สวยงามมากๆ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูมันจะขึ้นแบบนี้เลย โอ้โหนะ ช่วงล่างวัดลิงก์ตรงนี้คือถ้าถามว่ามันดีที่สุดในรถระดับเดียวกันและรถรถตระกูล พี ที วี นะนะนะครับ แล้วก็ใส่สปริงเข้าไปทั้งสองฝั่งแบบนี้ มาพร้อมกับโช้คอัพนะของ Profender มันจะเป็นสีส้มๆ นี่ฮะอ่านะลูกหมากกันโคลงนะต้องใส่นะ เวลาเราตั้งศูนย์ถ่วงล้อเนี่ย มันจะตั้งง่ายแล้วก็ช่วยลดการกินหน้ายางที่อยู่ด้านในนะ เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีปิดท่าเดิมเลย ท่าเดียวเลยนะครับล้วงกระเป๋าก็ได้นะ เตะไปท่าเดิม มันจะเป็นไฟตึ้งแบบนี้ ถ้าไฟกระพริบปุ๊บ มันจะปิดเองเลย กุญแจอยู่ในกระเป๋าผมนะครับ หน้าจอตรงนี้เป็นแบบ Sync โฟร์ เอ นะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นั่นเอง สาม สอง หนึ่ง เลิฟๆครับ ผมแบงค์มูเซอร์เจ็ดแปดเก้า Channel นะครับ เป็นช่องที่จะมารีวิว Ford Next Gen Everest ในชั่วโมงนี้เลยนะครับ ก่อนที่ท่านจะรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆในโอกาสถัดไปนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะผมจะพามาดูคันที่อยู่ข้างหลังผมนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้เลยว่าเป็นรถของกองทัพกองทัพหนึ่งเลยนะ กองทัพอะไรไม่รู้แหละ สีเขียวๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นี่เลยข้างหลังนะครับ นี่เลยบอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นในส่วนของรุ่น Ford Everest รุ่น Sport นั่นเองนะครับ ตัวนี้ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ยังไม่ได้รวมค่าแต่งสีแบบนี้นะครับอ่ะบอกได้เลยว่ารถคันนี้นะ พ่อก็เป็นทหาร ลูกชายเกิดวันพุธ เขาก็เลยใส่สีเขียวแบบนี้นะ วันพุธสีเขียวบอกได้เลยว่านะ เข้มแข็งแข็งแรงดุดันนะฮะ คือกองทัพบกนั่นเองนะ อันนี้เป็น เอฟ ซี ของลุงนะ ผมบอกเลย เอฟ ซี ลุงนะครับอ่ะก่อนที่จะมาดูข้างนอกกัน เดี๋ยวผมพามาดูข้างในฝากระโปรงห้องเครื่องกันก่อนว่าเอ้ย สปอร์ตจริงหรือเปล่านะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ <laughs> เรามาดูรถของทหารกันนะว่าเขาแต่งกันแนวนี้เลยนะนะครับอืมนี่เลยครับ นี่เดี๋ยวผมจะเปิดฝากระโปรงเข้ามาด้านในให้ดูนะครับอ่ะ เมื่อเปิดฝาโปรงเข้ามาครับก็จะเจอในส่วนของตัวนี้เครื่องยนต์นะฮะไอ้นิ่มๆอย่างนี้ก็คือแผ่นโฟมพลาสติกเกรดพิเศษนะที่ครอบตัวนี้ไว้เพื่อไม่ให้เสียงหรือแรงกระแทกนะครับไปโดนในส่วนของเครื่องยนต์ทำให้เสียงไม่เข้าไปในห้องโดยสารนั่นเองตัวนี้นิ่มมากๆเป็นเกรดพิเศษนั่นเองนะครับครอบในส่วนของเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ซีซี นะครับตัวนี้แรงม้าเขาให้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับบอกได้เลยว่าแรงมากๆพอมาใส่กับเจ้าเอเวอเรสต์แล้วเจ๋งเลยทีเดียวเชียวนะครับตัวนี้ครับระบบเบรกนะรุ่น Sport Everest คือจะเป็นปั๊มลมธรรมดาตัวนี้เวลาเหยียบมันจะมีแรงต้านอยู่ที่เท้านะครับก็ทำงานได้ดีเลยทีเดียวเชียวนะครับสีเขียวๆนี่คือน้ำหม้อน้ำนะนะครับคือน้ำหล่อเย็นนั่นแหละนะสีเขียวนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของปัดน้ำฝนนะครับนี่ฝาสีฟ้านั่นเองตรงนี้เป็นกองกองอากาศนะครับมันจะมาออกช่องนี้นะครับอ่ะสิ่งที่หายไปนะครับตรงนี้หายไปโล่งๆไม่ว่าจะเป็น Next Gen Ranger Next Gen Everest หายเหมือนกันคือสายพานนั่นเองผมขอเฉลยเลยแล้วกันตัวนี้จะไม่มีสายพานแล้วนะครับเพราะว่าควบคุมการทำงานด้วยระบบรีเลย์ตัวแดงๆตรงนี้เหมือนกับเจ้าตัว Ford Next Gen Ranger นะครับหายไปเหมือนกันนะจุดถัดไปก็คือจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ตัวนี้เป็น เอ จี เอ็ม เหมือนกันเลยนะตัวนี้จ่ายไฟสูงถึง แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับหรือเขาเรียกไฟ แปดสิบ แอมป์แหละตัวนี้นะครับลักษณะพิเศษของมันคือจ่ายไฟได้ลึกแรงเร็วจริงๆเพราะตัวนี้ทำงานกับตัวนี้ครับตัวไดชาร์จนะครับตัวนี้มีขนาด สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะบอกได้เลยว่าเอ้ยมันทำงาน matching กันเพราะว่าตัวนี้มีระบบไฟฟ้าค่อนข้างที่จะเยอะแหละไม่ว่าตัวนี้จะเป็นในส่วนของระบบเบรกไฟฟ้านะฮะบอกได้เลยว่าตัวนี้คือต้องใช้ระบบไฟค่อนข้างสูงเลยนะเพราะว่าตัวนี้แบตเตอรี่ แปดสิบ แอมป์ก็คือเอาอยู่หมดเลยนะที่สำคัญมันมีโครงกิจด้วยนะที่อยู่ด้านในนะเพื่อไม่ให้น้ำกรดน้ำกลั่นหรือของเหลวที่อยู่ในแบตเตอรี่นะฮะซึมไปโดนในส่วนของท่อยางต่างๆที่อยู่ด้านในนะว่าจะเป็นท่ออินเตอร์คูลเลอร์สายพานหรือลูกยางต่างๆนะช่วยเก็บได้เป็นอย่างดีเลยลูกค้าซื้อคันนี้ไปผมมั่นใจได้เลยว่าออฟโรดแน่นอนเพราะว่าคันนี้ยกขึ้นไปสองนิ้วด้วยนะครับจุดต่อไปก็คือจะเป็นเงินเงินนะฮะเงินเงินคือสตาร์ทแป๊บเดียวโอ้โหน้ำอะไรเต็มเลยคือละอองน้ำที่ออกมาจากท่อแอร์นั่นเองตัวนี้นะแอร์มันจะเย็นเร็วเย็นไวเย็นเร็วทันใจอย่างแน่นอนเพราะว่าตัวนี้แอร์ถูกวางฝั่งนี้ครับแยกอิสระมาเลยฝั่งนู้นคือโซนร้อนเทอร์โบกับเครื่องยนต์ฝั่งนี้คือโซนเย็นคือแอร์นะครับมันจะแยกฝั่งอิสระเลยนะอารมณ์เดียวกับ ก้าวไกลกับ <laughs> ก้าวไกลกับเพื่อไทยแล้วกันนะจะแยกเลยข้ามขั้วนะเขาเรียกแยกข้ามขั้วเลยนะครับจะฝั่งตรงข้ามกันเลยอะอย่างสิ้นเชิงนะ เย็นฝั่งนู้นร้อนนะครับอ่ะประมาณนี้เลยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงอย่างถูกวิธีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าลุงเกี่ยวอะไรกับรถคันนี้ <laughs> นะครับอ่ะ เมื่อปิดฝากระโปรงเข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอในส่วนของฝากระโปรงที่มีการ wrap สีใหม่จากเดิมรถคันนี้เป็นสีดำนะครับ ตรงนี้ wrap สติกเกอร์เข้าไปเป็นสีเขียวกากี เป็นเขาเรียกว่าสีของกองทัพบกนั่นเองนะครับคือรถคันนี้จะแบบอยู่สงบร่มเย็นคือเขาก็รักต้นไม้ด้วยสีเขียวรักธรรมชาตินะบอกได้เลยว่ามันจะ matching กับในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับไฟหน้าเนี่ยใส่ครอบเข้าไปตัวนี้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี แล้วนะครับมันจะมีลำแสงสีขาวๆคือตรงนี้นี่ผมเปิดให้ดูนะเป็นไฟแบบ C-clamp นะครับโคมไฟตัวนี้เป็น Multi Reflector นะครับจะยังไม่ใช่ แอล อี ดี เนาะนะครับตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะนะครับกระจังหน้า F O R D สีดำตัดเขียวมาพร้อมกับไฟ mini light ทั้งสามจุดตรงนี้สีขาวๆนะเห็นไหมเอ่ยสวยงามมากๆเลยชอบไหมถ้าชอบก็นะบอกได้เลยว่าพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้เลยว่าชอบนะหรือจะสั่งแต่งแบบนี้นะนะสามารถสั่งแต่งได้เลยนะครับอ่ะจุดถัดไปเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของตัวสเกิร์ตหน้าหรือเขาเรียกชุดแต่ง Victor นะนี่ฮะจะมีเพจตรงนี้สีเงินเงินนะก็ทำเป็นสีเขียวและสีเดียวกับตัวรถบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆพร้อมกับไฟตัดหมอกหน้าที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับเจ๋งเลยทีเดียวเชียวอ่านะครับบอกได้เลยว่าคันนี้ต้องโอ้โหเดินสวนสนามมาเงี้ยตามระเบียบพักอ้าวเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันนะครับ นี่เลยนี่เลย จุดถัดไปนะฮะตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง Victor เป็นคิ้วซุ้มล้อแบบนี้ตีโป่งๆออกมาเป็นสี ดำ Piano Black เงามากสวยเลย matching กับในส่วนของตัวสีรถนะแล้วก็มันจะยื่นออกมาล้อมันจะยื่นนะเพราะว่าอันนี้ใส่ล้อแม็กยี่สิบแล้วก็ออฟเซ็ตยื่นออกมาจากตัวรถนะประมาณนิ้วสองนิ้วได้นะตัวนี้ออฟเซ็ตลบสิบแปดนิ้วนั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือมันจะเน้นแนวดุดันเนาะแล้วตรงนี้ยกขึ้นไปสองนิ้วนะครับแม็กตัวนี้เป็นแม็กขนาดยี่สิบตัวนี้ให้ยางในส่วนของ oversize นะครับสามสิบสามคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบสาม สามคือตรงนี้ นะครับ สิบสองจุดห้า คือหน้าสัมผัสพื้นถนนนะครับส่วนยี่สิบก็คือล้อแม็กนั่นเองตัวนี้ดอกยางมันจะเป็นยาง เอ ที นะเขาจะเก่งมากในทางเรียบวิ่งทางตรงทางโค้งนุ่มนวลเสียงเงียบดอกยางมันจะแบบดูเหมือนใหญ่แต่มันเงียบนะมันจะต่างกับตัว เอ็ม ที Mud Terrain คืออันนั้นมันจะมีเสียงดังแต่ว่ามันตะกุยขึ้นเขา วิ่งในถนนที่เป็นดินลูกรังอิฐหินปูนทรายได้ดีแต่ตัวนี้ก็วิ่งได้เช่นกันแต่ตัวนี้มันจะเงียบกว่านั่นเองนะครับเมื่อเรายกขึ้นไปสองนิ้วแบบนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งต้องใส่ปีกนกปรับองศานะซึ่งลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นสีเทานะของ วาย โอ เอ็น จี นั่นเองนะครับมาพร้อมกับในส่วนของลูกหมากกันโคลงที่เป็นสีส้มๆที่อยู่ด้านในตรงนี้นะฮะจะเป็นสีส้มๆเห็นไหมเอ่ยนะ นะมันจะเป็นสีส้มๆนี่ฮะอ่านะลูกหมากกันโคลงนะต้องใส่นะเวลาเราตั้งศูนย์ถ่วงล้อเนี่ยมันจะตั้งง่ายแล้วก็ช่วยลดการกินหน้ายางที่อยู่ด้านในนะนะครับ ถ้าถามว่าตัวนี้มีในส่วนของ sub tank ปรับแปดระดับด้วยไหมจำเป็นไหมก็ต้องใส่เข้าไปแหละระดับที่เขาวิ่งกันปกตินะครับก็คือจะเป็นระดับสามระดับสี่มันจะนุ่มพอดีเลยนะครับอันจะนุ่มแบบวิ่ง ในถนนที่ประเทศไทยเขาวิ่งกันนั่นเองนะเจ๋งเลยทีเดียวเชียวนะครับอันนี้ส่วนของช่วงล่างที่ยกขึ้นไปสองนิ้วตัวนี้เป็นโช้ค monotube นะข้างหน้ายกสองแล้วข้างหลังยกไหมข้างหลังก็ยังไม่ยกนะฮะเพราะว่าตัวนี้มันยกขึ้นไปแล้วข้างหลังก็ยกเองอัตโนมัติเลยแล้วก็ตัวนี้ใส่โช้ค Profender เข้าไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีให้แล้วนะครับอันนี้สีดำเลยสีเดียวกับตัวรถรถสีดำนะสังเกตหูกระจกสีกระจกหูช้างก็สีดำนะครับแต่ลูกค้าไม่ทำสีเขียวเนาะทำให้มันดูตัดกับตัวในส่วนของสีเขียวขี้ม้าตรงนี้เลยนะครับบางมือจับตรงนี้ก็ทำเป็นสีดำนะเพื่อลดรอยมือไม่ให้มันเข้าไปข่วนอยู่ในช่องนี้นั่นเองนะครับติดฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปสวยงามมากๆลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะหกสิบ สี่สิบ แปดสิบมาพร้อมกับคิ้วกันสาดแบบนี้นะครับเจ๋งเลยทีเดียวเชียวนะเวลาจอดตากแดดแง้มไว้แง้มไว้ให้อากาศมันถ่ายเทนั่นเองหรือเวลาฝนตกแง้มไว้ได้นะฝนมันก็จะไม่โดนตรงนี้นะครับมันก็จะไม่โดนกระจกเราก็ทำให้มองกระจกด้านข้างได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะส่วนของตรงนี้ครับบันไดข้างเดิมๆยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแต่อย่างใดรุ่นสปอร์ตก็จะเป็นดำเลยสปอร์ตของจริงนี่ อยากรู้ว่าสปอร์ตไม่สปอร์ตดูตรงนี้ครับมีเพจสีดำๆบอกเลยว่ารุ่นสปอร์ตนั่นเองอ่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูตรงด้านหลังก็ตีซุ้มโป่งออกมาเช่นกันนะเป็นชุดแต่งของ Victor นะครับตัวนี้ให้แม็กยี่สิบนิ้วเหมือนกันเลยยางโอตานินะแต่คันนี้ผมบอกได้เลยว่าใช้โช้ค monotube นะแล้วก็เปลี่ยนทั้งสี่ต้นเลยไปในส่วนของโช้คอัพของ Profender ใส่สปริงสีแดงๆเข้าไปที่อยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะเห็นในส่วนของมีสปริงด้วยเนาะอันนี้ก็คือยกขึ้นไปนะช่วงล่างตัวนี้เป็นวัดลิงก์ผมบอกได้เลยว่านะช่วงล่างนี่คือเจ๋งจริงๆไม่ต้องกลัวมันจะเวียนหัวไม่ต้องกลัวมันจะโครงเคลงหรือเวลาเบรกมันจะสะบัดท้ายนะช่วงล่างวัดลิงก์ตัวนี้คือถ้าถามว่ามันดีที่สุดในรถระดับเดียวกันและรถรถตระกูล พี พี วี เนี่ยนะนะครับแล้วก็ใส่สปริงเข้าไปทั้งสองฝั่งแบบนี้มาพร้อมกับโช้คอัพนะของ Profender นะโอ้โหนะคันนี้บอกได้เลยว่าแต่งเต็มเลยทีเดียวเชียวนะครับตัวนี้บอกได้เลยว่า ให้ในส่วนของเบรกดิสเบรกทั้งสี่ล้อแล้วนะครับดิสเบรกสี่ล้อคือในรุ่น Everest Sport มีให้เลยนะมีระบบ เอ บี เอส กระจายแรงเบรกได้เป็นอย่างดีเลยนะเวลาขับมาด้วยความเร็วสูงแล้วเราเบรกกระทันหันรถมันจะไม่หมุนไม่สะบัดแต่อย่างใดมันจะจับปล่อยจับปล่อยมาพร้อมกับระบบ อี บี ดี กระจายแรงเบรกหรือ อิเล็กทรอนิกส์เบรกนั่นแหละนะเรียกเหมือนกันนะก็ช่วยกระจายแรงเบรกนี่ก็คือหนึ่งในความปลอดภัยของ Ford Next Gen Everest นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับไฟท้ายแบบ Signature สวยงามมากๆเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูมันจะขึ้นแบบนี้เลยโอ้โหนะเป็น Full แอล อี ดี แล้วด้วยนี่นะเจ๋งเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของสปอยเลอร์สีเขียวก็ทำสีเดียวกับตัวสีเขียวเลยนะครับสาวกกองทัพบกนั่นเองนะครับนี่เลยมาพร้อมกับในส่วนของชุดแต่งตรงนี้เป็นชุดแต่ง Victor โอ้โหนะเมื่อใส่เข้าไปแล้วนี่ฮะท่อตีเป็นสี่สี่ชิ้นนะฮะเป็นท่อคู่สี่ชิ้นบอกได้เลยว่าท่อออกคู่แต่จริงคือท่อหลอกนะครับอ่ะเพื่อความแต่งเพื่อความสวยงามนั่นเองเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าเฮ้ยโลโก้ Victor มันมีอะไรเมื่อผมเดินมาใกล้ๆผมอยากรู้ว่ามันมีอะไรนะผมจะทำแบบนี้ครับ ผมจะเตะเข้าไปอย่างงี้ครับ นี่ เมื่อผมเตะเข้าไปแล้วประตูก็จะเปิดนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ Click Sensor นั่นเองนะครับ นี่ก็คือเปิดเข้ามาก็จะเจอในส่วนของเบาะตรงนี้สามารถปรับเข้าไปได้นะครับ นี่ก็คือดึงเข้าไปเลยนะ ดึงตรงนี้เข้าไปแล้วมันก็จะพับลักษณะเป็นพับเรียบเลยนะครับ เบาะตอนที่สองก็พับได้นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวนี้พับได้แล้วตัวนี้มีที่เก็บสัมภาระที่อยู่ด้านท้ายด้วยนะนะครับ อ่าเป็นในส่วนของที่เก็บเครื่องมือนะ เป็นในส่วนของแม่แรงบล็อกถอดล้ออะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ นี่นะ เจ๋งเลยพับเรียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีปิดท่าเดิมเลย ท่าเดียวเลยนะครับล้วงกระเป๋าก็ได้นะ เตะไปท่าเดิม มันจะเป็นไฟดึงๆแบบนี้ ถ้าไฟกระพริบปุ๊บ มันจะปิดเองเลยกุญแจอยู่ในกระเป๋าผมนะครับ ผมล้วงกระเป๋าด้วย แต่รถสามารถ แตะแล้วล็อกเปิดและปิดได้อัตโนมัตินั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเบาะตอนหลังกันตะกี้นี้นะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้นะ สามารถปรับได้นะ เป็นในส่วนของรางเลื่อนแบบนี้นะครับ นี่ตัวนี้ก็ใช้งัดเอา ตะกี้นี้คือถ้าจะพับเบาะก็คือพับลงมาได้นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูห้องโดยสารตอนหลังกันก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูด้านหน้านะ ห้องโดยสารก็จะนั่งแบบโอ้โหโปร่งโล่งสบายจริงๆนะครับ แล้วก็สามารถเอน ตรงนี้เอนไปได้เลย นอนเลยนอนได้ประมาณนี้นะครับ ช่วง legroom ก็นั่งสบายมีแอร์ตอนที่สองด้วย แล้วก็สามารถปรับระดับแอร์อยู่ที่ตรงนี้นะครับ มีช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี อยู่ตรงนี้เลย นี่ปรับระดับในส่วนของแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี ตรงนี้ได้เลยนะครับ เบาะนั่งตอนที่สองสบาย ตอนที่สามก็นั่งได้นะครับ เช่นกันเนาะ ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่า เดี๋ยวมามาดูด้านในกันนะครับ เอาง่ายๆว่า ฟังก์ชันเดียวกับตัว Ranger นั่นแหละนะ เมื่อเปิดเข้ามาข้างในก็จะเจอในส่วนของตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ในส่วนของแปดทิศทางนะครับ นี่เลยดันขึ้นดันลงจะเอนอะไรได้หมดเลยนะ อันนี้เป็นเบาะที่สำคัญเป็นเบาะหนังแผงตรงนี้ก็เป็นหนังเช่นกันนะครับ สังเกตได้เลยนะ เมื่อขึ้นมาในรถแล้วก็คือตรงนี้ ปุ่มเข้าไปเลยกลุ่มปุ่ม push start นะ stop start engine นั่นเอง ตัวนี้มีแก้วน้ำด้วย ที่วางแก้วน้ำนี่สามารถวางแก้วน้ำวางเครื่องดื่มอะไรก็ได้ช่องนี้เลยนะ เป็นช่องพิเศษนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบออโต้แล้วนะครับ เจ๋งเลยทีเดียวเชียวเนาะนี่นะพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของ multifunction นะครับ สามารถ control วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะ สามารถมีระบบนี่ล็อกความเร็วตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของปรับรับโทรศัพท์มือถือ รับสายวางสายตรงนี้ได้เลยนะครับ หน้าจอก็คือเป็นหน้าจอสีขนาดใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้สวยเลย ตัวนี้อัปเกรดมาเรียบร้อยแล้ว หน้าจอตรงนี้เป็นแบบ Sync โฟร์ เอ นะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นั่นเองนะ เจ๋งเลยทีเดียวเชียว ตัวนี้เป็นเกียร์ อัตโนมัติ หก สปีด นี่ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีปุ่มบวกลบบวกลบตรงนี้นะ บวกลบ เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้ตรงนี้เลย ตรงนี้เป็นในส่วนของระบบเบรกมือไฟฟ้านะ เมื่อเราขึ้นมาแล้วเราก็กดงัด งัดขึ้นไปแค่นี้เบรกแล้ว ตอนนี้เบรกมือแล้วสัญลักษณ์มันจะมาขึ้นที่หน้าจอตรงนี้เห็นไหมฮะผมปรับให้ดู เนี่ยครับสัญลักษณ์มันจะขึ้นตรงนี้นี่ฮะสีแดงๆนะครับ ใช้เบรกมือไฟฟ้าแล้ว ตรงนี้จะไม่มีแบบแบบดึงแล้วเนาะถ้าจะปลดก็กดลงไป กดลงไปมันก็คลายให้ นะครับอ่ะข้างในก็คือบอกได้เลยว่าออกแบบได้สวยงามมากๆหุ้มหนังเนาะนี่แอร์แล้วก็หุ้มหนังแล้วก็เดินด้วยตะเข็บสีเทาๆสวยมากเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับด้านข้างเป็นลายไม้โอ้โหสวยนะ นะครับเบาะก็สกรีนคำว่าสปอร์ตนะ เป็นคล้ายๆกับตัวเจ้า เรนเจอร์แหละนะนะครับ สวยเลย อ่าผมเปิดประตูให้ดูนะ สวยเลยแสงก็จะเข้ามาแบบสลัวสลัวสวยงามนะ ตรงนี้เป็นแผงลายไม้ทั้งสองฝั่งสวยงามมากๆ ดูสปอร์ตเรียบหรูดูมีสไตล์ นี่นะ เดี๋ยวมาดูรถทหารคันนี้กันว่า เอ้ยเขาจะมีอะไรกันนะอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยดับเครื่องก่อน นะครับ อืม นะตัวนี้รถชายชาติทหาร ลูกชายเขาเกิดวันพุธนะผมบอกเลยว่าเนี่ยคุณพ่อเขาซื้อให้คุณพ่อเขาก็เป็นทหารแหละเขาเป็นราชการแต่ตอนนี้คือบอกได้แล้วว่าเขา ออกจากราชการแล้วเขาแต่เขายังชอบสีเขียวนะครับอ่ะบอกได้ว่าโดยรวมแล้วนะครับรถคันนี้นะ เดิมๆ ไม่ได้มีการแต่งนะ ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พันบาท ยังไม่รวมชุดแต่งแบบนี้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้แบบนี้ แนะนำต้องจัดไฟแนนซ์ให้ผ่านก่อนนะฮะ วิธีการจัดไฟแนนซ์เนี่ยผมบอกได้เลยว่าก็เตรียมเอกสารพวกบัตรประชาชนทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือน statement ย้อนหลังหรือถ้ามีหนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้เช่นกันนะเอกสารจัดไฟแนนซ์สำคัญมากๆนะครับ statement ก็สำคัญนะดูย้อนหลังหกเดือนขึ้นไปถ้าลูกค้าแต่งแบบนี้ผ่านแล้วบอกได้เลยว่านะทำแบบนี้ได้เลยจะแต่ง wrap สีเขียวสีแดงสีเหลืองสีฟ้าสีอะไรก็ได้ตามใจชอบชุดแต่ง Victor ใส่เพิ่มเข้าไปล้อแม็กยกขึ้นไปสองนิ้วใส่แม็กยี่สิบยางโอใส่ได้หมดนะที่เหลือก็คืออยู่ที่ว่างบของลูกค้ามีให้แต่งเท่าไหร่นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับลูกค้าอยากได้แบบนี้สามารถแคปหน้าจอหรือถ่ายรูปนะเพื่อดูเป็นแนวทางในการแต่งได้หรือหรืออยากให้ผมทำคลิปแบบไหนอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาหรือติชมเข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะฮะนะถ้าลูกค้าอยากได้แบบนี้หรืออยากติดต่อผมโดยตรงโทรมาหาผมเลยนะเบอร์ที่อยู่ข้างล่างศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด เก้า สี่ ผมฟอร์ดแบงค์มูเซอร์ยินดีให้บริการและยินดีให้คำปรึกษาครับสำหรับวันนี้นะครับทุกคนทุกท่านหรือท่านผู้ชมที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับคิดอะไรก็ได้เงินคิดอะไรก็ขอให้ได้ทองเกิดโชคเกิดลาภร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเช่นเคยเลยท้ายนี้ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าคิดว่าคุณแคร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วไปดูรอบคันกันอีกรอบเลย